สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านนะครับ ก็ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะมาต่อนะครับ จากคลิปที่แล้วที่ ผมทำเอาไว้นะครับ ก็นี่แหละครับตัว XR18 นะครับ ในการเล่นในการใช้งาน Digital Mixer ของ X-AIR Midas นะครับเป็นพื้นฐานนะครับ ก็จากคลิปที่แล้วเดี๋ยวให้ดูหน้าจอ จากคลิปที่แล้วที่เราทำเรื่องของ การตั้งค่า Channel ต่างๆไปแล้วนะครับ การจัด mute group นะครับ การใส่เอฟเฟกต์การเลือกเอฟเฟกต์นะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ฟังของเดิม ใน คลิปที่แล้วว่าไปประมาณไหนเหมือนเดิมนะครับ ผมจะใช้ Multitrack เดี๋ยว
โตจีนใหญ่โตบ่ได้ใส่ชุดโกหรูหรามันบ่สำคัญเท่าเฮาฮักกันดอกหัวใจ ขอฟ้า
อันนี้คือครั้งที่แล้วที่เราทำกันนะครับ ก็ได้ประมาณนี้ อันนี้ยังไม่ได้ทำการ mix นะครับ เอาไปด้วยนะครับ ก็คือแค่ ปล่อยสัญญาณเข้ามาแล้วก็ balance gain นะครับ แล้วก็ ใส่ fader แล้วก็ใส่เอฟเฟกต์นิดหน่อยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวก็จะเริ่มเข้าสู่การ mix เสียงนะผมไม่ได้เก่งนะครับ ต้องบอกก่อนว่าผมไม่ได้เก่ง เอาแค่แนวทางแล้วกันนะครับ ถ้ามีประโยชน์ท่านก็เอาไปใช้ ถ้าไม่มีประโยชน์ หรือใครเป็นอยู่แล้วก็ผ่านนะครับ ก็ไม่ต้องดูคลิปนี้ อันดับแรกเลยเดี๋ยวผมจะเริ่มเก็บรายละเอียดในส่วนของ จริงๆส่วนใหญ่ก็แล้วแต่มือ sound นะครับ อาจจะไล่จาก kick snare hat tom อะไรมาเรื่อยๆก็ได้ครับ แต่เดี๋ยวผมขอเก็บ ในส่วนนี้ก่อนแล้วกันครับ คือ ก็เรียก เครื่อง ทองเหลืองใช่ไหมครับ ก็คือพวกแฉพวก hat นะครับ พวกแฉพวก hat ที่โดยปกติเราจะไม่ใส่ gate นะครับ gate คืออะไรเดี๋ยวจะให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับเอาเป็นว่าผมจะเริ่มจากตรงนี้ก่อนแล้วกัน นะครับ คือ 78 นะครับ ผมจะโซโล่ การโซโล่ก็คือใน Cubase นะครับ ก็คือให้มันมีเสียงเฉพาะ 2 ช่องนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูก่อนว่ามันจะมีเสียงไหม ขอขยายนิดนึงนะครับ อาจจะมีตีอยู่ช่วงนี้ โทษที ผมจะวนคือทำลูปนะครับทำลูปช่วงนี้ฟังดู ท่อนนี้มีนะครับท่อนนี้มีเมื่อกี้เห็นมาตีไปเอาแฉก่อนนะครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้ทำการ EQ อะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ มันวนอยู่นะครับ เอ๊ะวนหรือเปล่า เดี๋ยวขอซูมนิดนึงเอาเข้ามาใกล้ๆนะครับ ผมเอาประมาณนี้นะครับ เริ่มต้นนะครับ ให้เราดูเกณฑ์อีกครั้งหนึ่ง ถ้าเกณฑ์พอดีก็ แล้วแต่นะครับลองดูเกณฑ์นะครับลองดูเกณฑ์ เสร็จแล้วทีนี้ ในส่วนของ Input อย่างผมไม่ทำอะไรนะครับ gate ก็ไม่ใส่นะครับเพราะว่า อุปกรณ์พวกนี้เราจะไม่ใส่ gate นะครับ ทีนี้มาในส่วนของ EQ นะครับ ได้ยินนะครับหวังว่าทุกท่านคงได้ยินนะครับ ผมจะใส่ low cut ก่อนเลยครับ เมื่อกี้ไม่ใส่นะครับ มีกระเดื่องเข้ามาด้วย อันนี้ผมใส่นะครับ เดี๋ยวผมเร่งเกณฑ์เมนนิดนึง สังเกตว่ากระเดื่องก็จะเริ่มเบา ลง เราไม่ถ้าไม่ใส่นะครับ เห็นไหมครับกระเดื่องมันเข้ามา คือถ้ามันเข้ามาอย่างนี้เผื่อมันไป บวกกับกระเดื่องเสียงหลักนะครับมันอาจจะทำให้ เรื่องเฟสมีปัญหาอาจจะทำให้กระเดื่องเบาลงนะครับ ทีนี้ถ้ามัน คัดไม่พอนะครับเราอยากคัดอีกเราก็เปลี่ยน EQ ตรงนี้ครับ ตัวแรกนะครับให้มันเป็น low cut แล้วก็ลากเข้ามาอีกได้ครับ ช่วยอีกนิดนึง สมมุติผม คัดเพิ่มมาประมาณนี้ แถม ผมไม่อยากเอาเยอะนะครับ ประมาณนี้ก็คือเรา high cut low cut ด้วยนะครับ เราเน้นตรงนี้แล้วกัน ก็แล้วแต่คนชอบนะครับว่าจะเอาประมาณไหน ผมเอาประมาณนี้ก่อนแล้วกัน นะครับในส่วนของ EQ ในส่วนของ Overhead นะครับ เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันครับเอฟเฟกผมไม่ใช้นะครับ ตอนนี้Overhead เดี๋ยวผมทำลิงก์กันดีกว่าครับเป็นซ้ายขวาไปเลยนะครับผมลิงก์ตรงนี้นะครับ Channel Link ก็คือ Stereo Link นะครับ เห็นไหมครับพอลิงก์กันปุ๊บสองข้างนี้มันก็จะ pan แล้วก็จะ cut low ออกไปได้เยอะเลยนะครับเสียงที่เราไม่ต้องการ คือความถี่ต่ำ ก็จะสะอาดขึ้นนะครับ ประมาณนี้ซ้ายขวานะครับ ก็เป็น EQ ค่าเดียวกันเลยนะครับ ตอนนี้เราใช้แค่ EQ ก่อนนะครับ ยังไม่ได้ทำ gate ยังไม่ได้ทำ compress นะครับ เดี๋ยวเปิดเพิ่มขึ้นมาก็เป็น hat นะครับ เดี๋ยว mute ตัวนี้ไว้ก่อน ฟัง hi-hat นะครับ เดี๋ยว solo ปล่อย solo hi-hat มานะครับ ผิดอัน โอเค โอ้แรงแรงมาก gate นะครับ ต้องระวังนิดนึงนะครับ สมมติเราประมาณนี้ก่อนแล้วกันครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ EQ เลยเหมือนเดิม low cut ก่อน ฟังดูก่อน ถ้าไม่พอใจก็เอาไปอีกนะครับ cut เข้าไปเลยนะครับ ทีนี้ตรงนี้ก็ แต่ผมจะชอบ boost แค่นี้นะครับ ไม่พอใจแล้วก็ ตัวนี้แหละครับเอา low cut นะครับ กลางมาลงนิดนึงครับมันแรงไป เอาประมาณนี้ก่อนแล้วกันครับ แล้วแต่นะครับ อันนี้ต้องไปฝึกทำเองนะครับ ก็ลองไปฝึกดูนะครับ อันนี้คือเสียงของ hat นะครับ ท่อนนี้มันอาจจะเสียงอาจจะ แรงไปนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าพอท่อนอื่นมันจะเป็นยังไงเอาเป็นว่า เครื่องทองเหลืองนะครับ ทองเหลืองเนี่ยเราเอาประมาณนี้ก่อนแล้วกัน ทีนี้ก็เดี๋ยวไปเริ่มในส่วนของ เอาอะไรก่อนดี เอากระเดื่องแล้วกันนะครับกระเดื่อง เพิ่มกระเดื่องเข้ามานะครับกระเดื่อง snare ไว้ จะให้ฟังกระเดื่องนะครับ snare เข้ามาด้วยนะครับ ขออนุญาตนิดนึงนะครับ อันนี้ต้องบอกว่าผมไม่เก่งนะครับ วันนี้ก็เบอร์ด้วยนะครับเดี๋ยวลอง ทีนี้จะเริ่มใส่ gate นะครับ gate คืออะไรนะครับ คือประตูในการปล่อยเสียงเข้ามานะครับ ทีนี้ XR18 มันดีอย่างหนึ่งคือมันมี preset นะครับ ไม่แน่ใจว่าท่านได้ยินเสียงพูดผมหรือเปล่าเบานิดนึง ลองใส่ gate ดูนะครับ ใส่ตาม preset ก็เลยนะครับ มีตรงนี้ให้ใช้อยู่แล้ว ลองดูนะครับ ลองดูก่อนพอเราชำนาญเราค่อยตั้งเอง เห็นไหมครับ เสียงอาจห้วนๆนะครับ อาจจะเกิดจาก threshold นะครับ มันตัดสูงไปนะลองลดลงมาดู หัวยังไม่ได้นะครับ หัวกระเดื่องไม่ได้ เมื่อกี้หัวกระเดื่องมี แต่ว่าพอใส่ gate เข้าไปหัวมันหายไปนะครับ ลองลดตรงนี้ดู attack คือให้มันเร็วขึ้น ให้หัวมันเข้ามาหน่อยครับ ลองสุดดู มาแล้วครับ เอาสัก1หรือ2 millisec ดู พอใส่ millisec เข้าไปเนี่ยมันเหมือนมันเปิดช้าแล้วหัวไม่ค่อยเข้าเราลองเพิ่ม หางมานิดนึงนะครับ ก็ยัง เสียงยังไม่ พอใจเท่าไหร่ ทีนี้สังเกตไหมครับ มันมีใส่ตรงนี้อยู่ มันใส่ตรง sidechain filter อยู่นะครับ มันคืออะไรคือ พูดง่ายๆว่าเอาตัวนี้มาเป็นตัวช่วยในการเปิด ปิดประตูนะครับ sidechain ตรงนี้ คือเป็นตัว ค่าเพิ่มเติมในการช่วยในการเปิดปิดประตูนะครับ เดี๋ยวลองไม่ใส่ดูครับ พอใส่ปุ๊บเนี่ยเหมือนหัวไม่มานะครับ เหมือนค่าตรงนี้ยังไม่ถูกต้อง เดี๋ยวผมจะลองปรับค่าตรงนี้เพิ่มเติมนิดนึง ถ้าดีขึ้นเราก็ใช้ แต่ถ้าไม่ดีเราก็ไม่ใช้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะให้ฟังดู ลองประมาณนี้ดูก่อนนะครับ เปิด sidechain ไว้ประมาณนี้ นะครับ ก็คือตัวนี้เป็นมันจะเอาความถี่นะครับ ถ้ามีสัญญาณความถี่ช่วงนี้เข้ามานะครับ มันถึงเปิดประตูก็คือให้เสียงเข้านะครับ แต่ถ้าเป็นเสียงอย่างอื่นเนี่ย มันจะไม่เข้านะครับ คือถ้าเราไม่ใช้ตรงนี้นะครับ บางทีเสียงเบสเนี่ยมันจะมารบกวนได้นะครับ การใส่ตรงนี้ก็มีประโยชน์เหมือนกันนะฮะลองไปลองเล่นๆดู คือช่วยในเสียงรั่วให้มันสะอาดขึ้นนะครับ นิดนึงตรง gain นะครับ ก็มีผลเกี่ยวกับการทำงานตรงนี้ด้วย เพราะว่า เนื่องจากจุด threshold เนี่ยมันจะจับความดัง นะครับ จับความดัง มันจะทำทั้งความดังทั้ง threshold แล้วก็ใช้ chain เนี่ย มันจะอ้างอิงกับinput ในส่วนของ gain ด้วยนะครับ ก็ต้องระวังนิดนึง ตั้ง gain ให้เหมาะสมนะครับ ประมาณนี้นะครับ คือ gate มาช่วยในการ ตัดเสียงรบกวนนะครับ สัญญาณ เสียงที่ไม่ต้องการเข้ามานะครับ ที่มันรั่วเข้ามาก็ช่วยได้ประมาณนั้น แล้วก็ ช่วยในการ รับเสียงที่พวกหางเสียงเขาเรียกอะไรครับ พวกเสียงคางเสียงอะไรต่างๆนะเดี๋ยวมันจะเห็นผลในส่วนของพวกกลองตัวอื่นนะครับ แต่กระเดื่องก็ประมาณนี้ก็ใช้ประมาณคือช่วยตัด เสียงรบกวนนะครับ ที่มันรั่วเข้ามานะครับ ต่อไปนะครับ เราจะไปที่ Compress ดูครับ EQ ด้วยก็ได้ ผมฟังดูแล้วเหมือน เสียง เดี๋ยวผม low cut ไปนิดนึง สัก 30 นะครับ เสียงกลางมันเยอะไปนะครับ เดี๋ยวเปิดอันนี้ดูก็ได้ครับ เสียงกลาง ผมเอาประมาณนี้ก่อนแล้วกันครับ ในส่วนของ EQ นะครับ หลังจากเราคัดเสียงที่มันเกินมากก็ ออกไปแล้วก็อาจจะ boost นิดๆหน่อยๆตรงที่เราชอบนะครับ ถัดมาในเรื่องของ คอมนะครับ compress นี้ มาช่วยให้มันแน่นขึ้นอีกนะครับ คือให้ลูก ผมปรับตรงนี้ลงมานิดนึงนะครับ กลับมาที่0 dB นะครับ โทษทีเดี๋ยวครับเมื่อกี้ผมไปกด stop มันนะครับ หลังจากที่เราได้ประมาณนี้แล้วนะครับ แล้วก็ผมไปใส่คอมเพรสเซอร์ผิดที่นะครับ ไปใส่ที่ main นะครับ ต้องระวังนิดนึงเวลาเราจะทำงานนะครับ ก็ต้องดูตรงนี้ด้วยครับว่ามันเป็นของอะไรอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวใส่คอมเพรสเซอร์กันเลยครับ ก็เหมือนเดิมครับ ใส่ preset ของตรงนี้นะครับ preset ของ ที่มันทำมาให้นะครับเราลองเนี่ยมันจะเป็นคลิกอยู่นะครับ ใส่เข้าไปเลย คอมเพรสเซอร์นะครับ คืออะไร คอมเพรสเซอร์ก็คือตัวรักษา dynamic ของเสียงนะครับ บางทีเราเหยียบเบาเหยียบดัง มันก็เสียงบูบบูบวาบนะครับ แล้วก็เอาคอมเพรสเซอร์มาช่วยนะครับ เสียงเบาก็จะดังขึ้น เสียง แรงก็จะกดลงนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนค่าต่างๆเนี่ย ขึ้นอยู่กับเรานะครับ ว่าจะ ปรับประมาณไหนนะครับ ตรงนี้คือจุดที่ เดี๋ยวผมทำเป็นคลิปเป็นเรื่องๆดีกว่าครับ ว่า แต่ละตัวพารามิเตอร์เป็นอะไรเป็นเรื่องของการใช้คอมเพรสเซอร์นะ แต่ผมลองปรับประมาณนี้ดูก่อนนะครับ ก็เรื่องของ threshold ก็คือความ จุดที่ต้องการให้เริ่ม compress นะครับประมาณนี้ ratio คืออัตราส่วนในการลดทอนนะครับ gain ก็คือหลังจากที่ เราลดทอนไปแล้วเราจะชดเชยขึ้นมาเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ attack เวลาในการลดความเร็วในการลดทอนนะครับ แล้วก็หน่วงไว้เท่าไหร่ แล้วก็ ปล่อยเร็วช้าอะไรประมาณนี้ครับ สังเกตว่าตรง compress ตรงนี้ก็จะมี side chain filter ด้วยนะครับ ใครจะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะครับ ไม่รู้ลืมอะไรหรือเปล่านะครับ เอาประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะใช้เวลานาน นะ ก็ใช้ gate ใช้ EQ ใช้ compress ประมาณนี้สำหรับกระเดื่องนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวไปที่ snare ต่อนะครับ เดี๋ยวเอาตรงนี้ลงก่อน เอฟเฟก เหมือนเดิมนะครับ ผมจะใส่ preset gate นะครับ ลองใส่ ผมจะใช้ gate ประมาณนี้นะครับ คือจะให้มันมีรั่วเข้ามาบ้างเผื่อมัน ตี rim shot นะครับ เสียงเบาๆตรง rim shot มันจะได้ดัง ผมก็จะปล่อยเล้งไว้ช่วงความ เสียงเบาๆนะครับ ตรงนี้ก็ให้มันรั่วเข้ามาบ้างอะไรเงี้ยให้มันเป็นธรรมชาตินิดนึง จะไม่ตัดทิ้งไปเลยนะครับ ก็มีรั่วมานิดหน่อย เผื่อมันตี rim shot มันจะได้มีเสียงด้วยนะครับ อันนี้คือในความคิดของผมนะครับ ของคนอื่นก็ว่ากันไปท่านก็ลองฝึกเอาเองนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงโดยรวม อ่ะประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวเรายังเหลือ EQ นะครับยังไม่ใส่เลย เหมือนเดิมครับ ผม low cut มาก่อนเลย เอาสัก100ก็ได้ครับ มี low บ้าง แต่ไม่ให้กระเดื่องรั่วเข้ามานะครับ ทีนี้ แล้วแต่ความชอบเลยครับ บางคนชอบ low เยอะๆ เสียงกลางน้อยๆนะครับ EQ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ compress ต่อ อ่ะผมประมาณนี้ก่อนแล้วกันครับ เดี๋ยวลองใส่เอฟเฟกต์ดู อ่ะประมาณนี้นะครับ ตอนนี้อาจจะมีเสียงรบกวนเพราะว่าผมเปิดไมค์ด้วยนะครับ มันก็เลยมีเสียงรั่วเข้ามา2ที่นะครับ อ่ะ hat ผมก็ประมาณนี้ snare ผมก็ประมาณนี้ เดี๋ยวผมขอชิ้นดนตรีอีกชิ้นหนึ่งก็คือเบสนะครับ เอาเบสลองเบสกับกระเดื่องดูว่าจะประมาณไหน นะครับ เดี๋ยวผมปล่อยเบสมาก่อน track ที่ 10โซโล่มาด้วย เดี๋ยวเรามาฟังกันดู เสียงเลยนะครับ แต่ยังไม่หมดนะครับ เพราะว่ามันยังมี ทอมนะครับ มีกีตาร์มีคีย์บอร์ดอีก และเครื่องเป่าอีกเยอะนะครับ เดี๋ยวเอาประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินนะครับ เดี๋ยวให้ฟังแค่นี้ก่อน ว่าถ้าทำแค่นี้แล้วเสียงจะเป็นยังไงนะครับ
นมัสการพระคุณเจ้า นอน
อ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วครับ เพราะว่า มันจะยาวเกินเนาะมันยังเหลือเรื่องของไมค์นะครับ dynamic ของไมค์ยัง เบาบ้างแรงบ้างนะครับ เดี๋ยวก็ต้อง มาใส่ compress ใส่แล้วกัน โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับ เดี๋ยวจะยาวเกิน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้า ผิดพลาดประการใดครับ โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
อยู่คนเดียว บ่มีภัยเอาใจ กลับมานอนน้ำกันเนาะโอละนอ อยากคิดฮอดเสมออยากให้เธอคืนนะสิอยู่ใส่ก็กลับมาอยู่บ้านเฮาอยู่คนเดียวมันเหงาบ่มีใครเอาใจกลับมานอนน้ำกันเนาะโอ้ละนอ คิดฮอดเสมออยากให้เธอคืนนะสิอยู่ใส่ก็กลับมาอยู่บ้านเฮา นอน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 นะนอนนอนนอนนะขอบคุณครับ นอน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 นะกลับมานอนบ้านนะ